สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแชร์ไอเดียในเรื่องของเอ่อพิมพ์อบขนมนะคะ หลายคนจะมีปัญหาในเรื่องของเวลาทำขายอะค่ะ ไซส์ขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ เวลาทำช็อกหน้านิ่มหรือว่าเค้กส้มค่ะ จะมีปัญหาว่าเอ่อเวลาทำเสร็จอ่ะมันจะดูเล็กกว่าปกติไหม จะกังวลว่าจะไม่จะมีขนาดรูปทรงที่จะไม่เหมือนกับร้านอื่น หรือดูเล็กไปนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินก็จะมาแชร์เทคนิคในการทำนะคะ ว่าเราจะตัดความกังวลตรงนั้นออกไปได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของขนาดพิมพ์เบื้องต้นกันก่อนเนาะอ่าโอเค อันนี้จะเป็นขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ อันนี้จะเป็นสองนะคะ อันสุดท้ายก็จะเป็นสาม เขาก็จะมีความสูงที่เท่ากันนะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเขาจะเรียกว่าทรงสูงเนาะอ่าหนึ่ง สอง สามนะคะ ดังนั้นเวลาเราทำเค้กขนาดหนึ่งปอนด์มันจะอยู่ที่ประมาณนี้ แล้วเวลาเราทำเสร็จอะค่ะ เราก็จะนิยมเอาพลาสติกใสใช่ไหมคะ มาพัน มาพันให้มันมีความแน่นระดับหนึ่ง เพื่อไม่ให้หน้าที่มันเป็นของเหลวค่ะ มันไหลลงไปนั่นเอง ทีนี้พอพันให้มันแน่นปุ๊บ มันก็เลยจะมีการเหมือนหดขนาดลงมานิดนึงนะคะ ก็จะมีนักเรียนหลายคนนะคะ สอบถามมาว่าดูเล็กไปไหม เพราะบางทีบางคนนะคะ จะมาค่อนข้างที่จะแบบแน่นตึงมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีเทคนิคในการแก้ไขนั่นก็คือ สมมุติว่าเราทำเค้กขนาดหนึ่งปอนด์ ปกติเราจะใส่พิมพ์ขนาดนี้ ถ้าเราไม่อยากให้มันดูเล็กไป ให้นำเนื้อเค้กหนึ่งปอนด์นะคะ ใส่พิมพ์ที่สองปอนด์เพื่อให้เขาแผ่ดูกว้าง แต่เขาอาจจะไม่สูงเหมือนเดิมนะ อ่า แต่รูปทรงเขาก็จะดูใหญ่ ถ้ามองปุ๊บ มองโดยรวมมาปุ๊บ อ่า ดูแผ่ดูใหญ่แล้ว อ่า นะคะ ทีนี้ความสูงไม่เหมือนเดิมก็ไม่ต้องแปลกนะคะ สังเกตร้านเค้กดังๆค่ะ เอ่อ ขอไม่เอ่ยชื่อละกันเนาะ ลองไปเดินในท้องตลาดหรือในห้างค่ะ บางทีไซส์ที่เป็นหนึ่งปอนด์เขาจะดูแผ่นะ อ่า แต่เขาแบบไม่ได้สูงนะคะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้โกงในเรื่องของเนื้อเค้ก เพียงแต่ว่ามันเป็นลักษณะรูปร่าง เอ่อ ลักษณะปรากฏที่ลูกค้าจะมองเห็นนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เอ่อ ก็ลองนำวิธีนี้ไปแก้ดูนะคะ ส่วนในเรื่องของเค้กหนึ่งปอนด์ที่เป็นเค้กครีมจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเค้กครีมเวลาเขาทำอะค่ะ เราจะต้องมีการปาดครีมที่มันจะต้องมีลักษณะยื่นออกมานิดนึง มันทำให้โดยรวมอะค่ะ มองเนี้ยค่ะ มันก็จะดูใหญ่นะคะ สมมติว่าลูกค้าสั่งเค้กช็อกหนึ่งปอนด์ เค้กครีมหนึ่งปอนด์ เวลามาวางเทียบกันอย่างเงี้ย ลูกค้าก็จะมองว่า อ้าว ทำไมเค้กครีมแบบ ทำไมมันดูใหญ่นะคะ แล้วก็แอดมินก็จะแนะนำคำตอบที่จะเอ่อตอบเขานะคะ แล้วก็บอก เราก็แจ้งเขาไปว่าเค้กครีมอะค่ะ มันจะต้องมีลักษณะครีมที่เกาะอยู่ผิวด้านนอกเนาะ แต่เค้กช็อกอะค่ะ เราจะมีเหมือนชั้น layer คือมีชั้นตรงกลาง แล้วก็ชั้นด้านบนไม่ได้คลุมถึงด้านข้าง ดังนั้น ลักษณะปรากฏหรือการมองโดยรวมอะค่ะ เขาก็จะดูเอ่อเหมือนเค้กช็อกดูเล็กกว่า เพราะว่าเขาไม่มีส่วนด้านข้างนั่นเองนะคะ ดัง ดังนั้นนะคะ นักเรียนที่เรียนกับแอดมินนะคะ มีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถ inbox ไปที่เพจนะคะ หรือว่าเอ่อ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวยังไงแอดมินก็จะไล่ตอบคอมเมนต์ทุกๆคำตอบนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมีการแชร์เทคนิคการทำยังไง ให้ตัดความไม่สบายใจนั้นออกไป แล้วก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมาแชร์ไอเดียดีๆอะไรกันนะคะ ขอบคุณค่ะ